อ่ะคุณขานี่ว่าแปลกแล้วใช่ไหมคุณเคยเห็นควายใช่ไหมคะ
เคย
คุณเคยเห็นควายส่ายหน้าไหม
อุ้ยอุ้ยดิฉันเคยแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณไปเห็นที่ไหน
เห็นตรงนี้เลยค่ะ
คุณบอกว่าคุณไม่เคยเห็นอะไรนะ
คุณเคยเห็นควายใช่ไหมแล้วคุณเคยเห็นควายส่ายหน้าไหม
คุณเห็นยัง
เห็นแล้วชัดเลยอยู่ข้างๆนี่แหละ
ควายส่ายหน้าเนี่ยอาจจะเคยเห็นแต่เรื่องต่อไปคุณไม่เคยเห็นแน่นอนควายมาแก้บนถวายหัวหมู
เดี๋ยวนะ ไปกันใหญ่แล้วตลอดข่าว
มี เออ งงเนี่ย
ไปกันใหญ่แล้วตลอด
ยังไง
อ้าวมาจริงๆอ่ะคุณเคยไปแก้บนไหมล่ะ
ข่าว ควายมาแก้บนเหรอ เอาผมเคย
เออแค่นั้นแหละ
เออ
อ้าว
<laughs> เอาแค่นี้เลยใช่ไหม อ๋อคือคุณชนะไปแก้บนก็เหมือนกับควายไปแก้บน
ไม่ดิฉันถามแค่ว่าคุณเคยไปแก้บนไหมเดี๋ยวดิฉันจะเล่าเรื่องควายไปแก้บนให้ฟัง
อ้าว ผมเคยแก้บน
เออนั่นแหละ
<laughs> เอางั้นเล่าสิควายไปแก้บนหัวหมูยังไง
เล่าเรื่องนี้ดีกว่าถ้าคุณเคยเนี่ยคุณดูซิว่าวิธีการที่คุณทำเนี่ยเหมือนควายตัวนี้หรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
เออ
มากันที่นี่นี่คือสำนักบารมีแม่ผีเสื้อสมุทรตอนนี้ฮอตฮิตโด่งดังแล้วนะจ๊ะ
ครับ
อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีคุณสุทัศน์กลับทองประธานกลุ่มธนาคารโคกระบือและอนุรักษ์พัฒนากระบือไทยตำบลพระพลาชัยอำเภออู่ทองเป็นผู้ดูแลเจ้าควายเผือกควายสยามพลายสยามแปดแปด
เออเหรอ เออ
พลายสยามแปดแปดนะ
เดี๋ยวนะพลายสยามแปดแปดเหรอ
ย้ำแล้วพลายสยามแปดแปด
ผมไม่ได้มีอะไรหรอกไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยแต่แค่ชื่อมันมันมันดูเตะ
ดิฉันอ่านถูกนะ
ใช่
พลายสยามแปดแปดเป็นควายไทยเพศผู้
มันมันคุ้นๆเออ
และเขาพาเจ้าพลายสยามเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องเมื่อกี้มาแบบเต็มยศมาทำอะไรฮะไหว้แม่ผีเสื้อสมุทรแล้วก็มาถวายเครื่องเซ่นไหว้อ่ะคุณ
เออ
อืม
คุณสุทัศน์เนี่ยนะบอกว่าหลังจากที่พาเจ้าพลายสยามไปโชว์ตัวในงานอนุรักษ์ควายไทยคุณจำได้ไหมเราเคยเล่าเรื่องพลายสยามไปแล้วรอบหนึ่งไปโชว์ตัวแล้วมีผู้สนใจติดต่อขอซื้อพลายสยามในราคา
ครับ
สิบล้านบาท
โอ้โหสิบล้านบาท
โอ้โห จริง
ทำเล่นสิบล้านนะเนี่ย
แต่ยังไงรู้ไหมคะอาจารย์เกรียงไกรอ่ะเป็นเจ้าของควายเนี่ยนะคะเขายังไม่ขายนะคะเพราะอะไรเขาหวังจะรีดน้ำเชื้อสนับสนุนกลุ่มอนุรักษ์ควายไทยเพื่อให้ควายไทยเนี่ยมีสายพันธุ์ที่ดีก็คือว่าเจ้าพลายสยามเนี่ยขายน้ำเชื้อด้วยจำได้ไหมที่เราเคยบอกอะนะขายเป็นโดสอย่างเงี้ยนะแต่อย่างนี้คือก่อนเนี้ยไปขอพรแม่ผีเสื้อสมุทรว่าขอให้มีคนเมตตาเจ้าพลายสยาม
นะ ฮะ อืม
พลายสยามเนี่ยนะคะมีอายุสองปีห้าเดือนเป็นลูกของพ่อแก้วฟ้าพ่อพันธุ์ราคาเจ็ดสิบล้าน
โอ้โห
พ่อเจ็ดสิบล้าน
โอ้ย
แม่ปุยนุ่นแม่ปุยนุ่นจะมีความเจ้าเนื้อหน่อย
อ่ะ
ก็เลยทำให้เจ้าพลายสยามเกิดมามีรูปร่างสวยสง่าและรัศมันแตน
ได้แม่ได้พ่อมาดี
โอ
จริงๆเออเออ้เวลาบีดสายพันธุ์ผสมสายพันธุ์ก็ต้องก็ต้องมีการคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
จริง
คล้ายๆกับสุนัขหรือแมวเวลาเราจะไปซื้อเราจะไปเลือกเราก็ต้องดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนี้เหมือนกันหลังจากที่พลายสยามถวายหัวหมูเสร็จ
ครับ อ่า
ทางอาจารย์เกรียงไกรก็ได้มีการเสี่ยงทายล้วงปิงปองในไหทองคำตอนแรกจะให้พลายสยามล้วงแล้วแต่ขาหน้าติดขอบไหบนเข้าไม่ได้อาจารย์ก็เลย
อ้าว ถ้ามันล้วงออกมาได้อะ โอ้โหฮือฮากันทั้งโลกเลยนะครับ
ค่าตัวน่าจะร้อยล้าน
โอ้ยอะไรอะ อะไรอะ คุณเป็นอะไรน้องใบตอง
หัวเราะ
หัวเราะร่าอารมณ์ดีแหละ
เอาจริงๆนะคุณติดเรื่องการแสดงนะเนี่ย
ใช่
คุณหัวเราะเหมือนพวกตัวร้ายเลย นี่ไง เห็นไหม
เออเออ
ยิ่งคุณหัวเราะอย่างเงี้ยคุณไปตลาดไม่ได้นะ
อืม
ทำไมคะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาจะขว้างเปลือกทุเรียนใส่คุณเนี่ย
ดิฉันก็หัวหม่ง
<laughs> หัวเราะอีกทีหัวเราะอีกที หน้ามันไส้ไหม
เออน่าจะได้ทุเรียนสักลูกสองลูกอ่ะ
เอาหัวหม่ง
<laughs>